น้องๆครับพี่เฟรนมีข่าวดีสำหรับน้องที่อยากจะเรียนทางด้านสุขภาพนะครับถ้าน้องไม่อยากจะไปแข่งขันสูงในระบบ TCAS หรือน้องไม่ได้มี budget พอที่จะไปสมัครเรียนในมหาลัยเอกชนนะครับก็มีโครงการ9แพทย์ของสถาบันบรมราชชนกเอามาฝากนะครับน้องซึ่งโครงการนี้มีทุนเรียนฟรีเมื่อน้องเรียนแล้วเนี่ยน้องจะต้องกลับมาใช้ทุนครับอย่างเช่นน้องศึกษาแพทย์6ปีน้องก็ต้องกลับมาใช้ทุนในจำนวนทั้งสิ้น6ปีครับแต่มีเงื่อนไขก็คือว่าน้องจะต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่ขาดแคลนครับยกตัวอย่างนะครับเช่นในอำเภอหนึ่งนะฮะตามเขตชายแดนอย่างเงี้ยถ้าเขาให้น้องไปทำงานตรงนั้นน้องก็ต้องสามารถที่จะทำงานและก็ใช้ทุนได้นะครับโดยโครงการเนี่ยจะเปิดเพียงแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นครับน้องซึ่งเราอาจจะต้องดูนะครับว่ากำหนดการในการรับสมัครเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับและสุดท้ายครับทุกทีเนี่ยเขาจะเปิดประมาณสักประมาณ7หลักสูตรนะครับแต่ปีเนี่ยจะมีหลักสูตรที่เป็นเภสัชและทันตแพทย์เข้ามาร่วมอีก2หลักสูตรนะครับซึ่งจำนวนรับนะครับน้องสามารถดูตาม pop-up ที่ขึ้นมาด้านหน้าของพี่เฟรนได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์เนี่ยรับอยู่ที่ประมาณ150ที่นั่งพยาบาลนะครับรับอยู่ที่ประมาณ400ที่นั่งถ้าใครสนใจด้านไหนก็อย่าให้โครงการนี้เป็นโครงการที่ผ่านคลิปนี้ไปเฉยๆนะครับอยากให้น้องไปโฟกัสในโครงการ9แพทย์จากสบช.สถาบันบรมราชชนกก็เอามาฝากไว้อีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับ